โอเคครับผมนะ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชม What the fuck is it? What the fuck?
และจะเป็นตลอดไป แต่ผู้นำของเธอได้เลือกแล้ว จากนี้ไป ศึกนี้จะเป็นของเธอล้วนๆ
อะไรวะเนี่ย ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาหาห้องแบบนี้เล่นดูนะครับผมนะว่าจะมีคันเล่นกันไหม แล้วผมจะโดนเตะออกหรือไม่นะครับ แล้วคืออะไรการเปิดไมค์เขาเปิดไมค์เล่นกันด้วยเหรอเนี่ย ตัวกอง เฮ้ เดี๋ยวลองหาดูครับ เอาห้องไหนดีห้องที่เขาไม่เปิดไมค์โอเคเหลือสองห้องลองเข้าร่วมดู ไม่มีห้อง <laughs> ห้องเต็มฮะ โอเค ผมมามอบความรักให้ทุกคนครับ <laughs> ไม่เริ่มเลยนะครับ ไม่มีการคุย ไม่มีการอะไรเกิดขึ้นนะครับ เริ่มเลยนะครับ โอเคผมว่าคลิปนี้ต้องเกาะกลุ่มกับเพื่อนว่ะอู้แค่ตะนะเมนโอ้โหอะไรวะเนี่ยรู้สึกถึงความอนาถอะไรวะตรงนั้นน่ะไดีเสียงคนกลางร่มเดี๋ยวชักดาบมาแล้วก็เก็บมันแบบ What the fuck เชี่ยอะไรเนี่ยเชี่ยอะไรเหมือนเพื่อนจะลง Standoff หรือเปล่าไม่น่าใช่ละ ลงไหนเนี่ย โอ้โห เป็น rainbow ใช่ลงไหนครับ ลงฟาร์มอู้ลงกับเพื่อนดีกว่า รู้สึกยังไม่อยากไปตายนะโอเค โอเค ทำไม skin ไม่โหลด เดี๋ยว เอา
First blood. Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
ดาวเฉยเลย เราก็ตายแล้วด้วย ดูดิเสียงคนขับรถ ขึ้นเป็นตรงๆไม่ได้หรอก ต้องขึ้นแบบ ต้องหาที่ขึ้นนะคุณผู้ชมนะมากันนะเพิ่งได้ยินเขา เฮ้ย
Engaging the enemies.
ใครอ่ะ ยิงไม่ เออเพื่อนนิ่ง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 เออนิ่งนิ่งแอบหลังเขาไม่น่าจะมีคนเห็นนะครับ ยิงกันอยู่ยิงกันอยู่ยิงกันอยู่ ไม่ตายนะเพื่อนยิวไปก่อนยิวไปก่อน อย่าตามมานะ ร้อยนัด ร้อยนัด โอ้โหยิงแบบไม่ค่อยโดน
Dog tags have been scanned successfully.
โอเคมันสแกน dog tag ด้วย
Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives. Enemy spotted.
มันลักลอบของประเทศแล้ว เฮ้ยชิดชิดชิด what the fuck ซ้ำก่อน
Get out of this smoke. Enemy eliminated.
เคเพื่อนเคเพื่อน นี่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  จะบอกให้มีคนนะ โอ้ยลูกซองไอ้ชี้ โอ้ ดูความอนาถดูจะรอดไหม
Chip terminal is almost ready.
กูไม่น่าเข้ามาในวงเลย โอเคคุณผู้ชมไปห้องต่อไปกัน ผมขอเล่นเป็น MP ได้ไหม ฟังเขาพูดหน่อยได้ไหม แม่งเลยเข้าไปสักห้องเลย โอ้ เฮ้ยนี่เข้าได้ปะ เรามาแจกจ่ายความรักให้ทุกคนกันดีกว่านะครับ Winter Pop Hunt ดูสภาพแล้วมันไม่มีบอทเลยอะ จะเจอได้ยังไงวะทีนี้ ปิดตาซะ20 วิ โอเคเดี๋ยวตัดไปตอน20 วินะครับ โอเคเริ่ม ยิงให้ทั่วนะครับ เอ๊ะผมว่าต
In 10 seconds.
รงกลางน่าจะมี
Grenade!
มั้ง
Grenade out! Grenade!
มีแค่มา3 ลูกเองเหรอเนี่ย ไม่มี เอ๊ะผมว่าวันนี้มีไหมเนี่ย
Changing mag.
ไม่โดน เฮ้ยมันจะ
Next whistle in 10 seconds.
<laughs> เห็นอะไรแวบๆตรงหางตา ผมว่าบนนี้ สิ อ๋อตัวปลอมเนาะ น่าจะมีคนแอบข้างใน ตรงนี้แหละมั้งไม่ก็ข้างบนนะครับเดี๋ยวลองขึ้นไปหาดู
Next whistle in 10 seconds.
วางแปลกๆไงไม่รู้ เอ๊ะ เอ๊ะ ว่าอยู่มันแปลกๆทำไมมันถึงขึ้นมาอยู่ตรงนี้ ผมว่าบนนี้ไม่มีแล้วล่ะ เหลือ2คนเท่านั้น
Next whistle.
โอเคยืนหามุมสูงดู เอ๊ะ มีเสียงมาจากด้านนี้ครับ รถคันนี้ระเบิดได้ด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้
Next whistle in 10 seconds.
เพิ่งรู้นะทำไปเล่น หรือว่าไม่ทันละทันไหมทันไหมทันอยู่ เสียงมาจากหน้านี้ ผมได้ยินเสียงอยู่อะ มันมาจากด้านนี้คุณผู้ชม
Next whistle in 10 seconds.
ไม่ใช่ เฮ้ยมีขยับนะ เมื่อกี้เห็นขยับนะ
Nice work.
แวบ
Get ready for the next round.
ๆขยับทำไมขยับทำไมตะกี้ เราตรงนี้
The hunters will be here soon.
นิ่งๆเดี๋ยวหาคนดูถ้าไม่มีคน แถวนี้นะ
Next whistle in 10 seconds.
ช้ามากขยับตัว โอ้ยได้ยินเสียงระเบิดอะ ตรงจุดผมมันไม่เนียนนะคุณผู้ชมอ่ะมันไม่เนียนอ่ะ คือ hunter เจอปุ๊บมันก็ยิงเลยนะ ครับ
Next whistle in 10 seconds.
เดี๋ยวเราใช้แฟลชนะให้มันเข้ามาใกล้เรา อย่านะ
Next whistle in 10 seconds.
ถ้าเราเปลี่ยนเป็นของอื่นล่ะ มันสุ่มใช่ไหม โอ้ยไม่ต้องมา
Next whistle in 10 seconds.
มันเปลี่ยนอะไรไปแล้วนี่แล้ว แย่ละผมได้ยินเสียงแถวนี้ น่าจะไม่มีคนมา วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป กดแฟลชเลยครับเจอกดแฟลช
The hunter will be here soon.
เศร้าเหลือเกิน โอ้เพื่อนเรา คนนี้ แอบตั้งแต่ตอนที่เราอยู่ตรงนู้นเลยใช่ไหมจำไม่ได้แล้ว
Next whistle in 10 seconds.
ไม่เดินหนีด้วย <laughs> นิดนึง ดูเขาซิว่าเขาจะยิงเล่นยังไง อยู่นั่นน่ะ <laughs> อยู่นั่น นี่เห็นไหมมันเป็นจุดบอดมากเลยก็คือมองไม่เห็นน่ะใช่จุดเดี๋ยว
Next whistle in 10
ตรงนี้มีอยู่นานกันนะ เดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลยไม่ต้องเดินไปเลยเดินไปไกลตรงนี้เลย นั่นแหละไม่ปีนไม่ปีนโอเคไปเลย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  คนนึงอะ นี่ดู โอ้เดี๋ยวนะ คือคนนี้อยู่ข้างหลังไอ้คนนู้นอยู่ข้างหน้ากันหมด รอดรอดอย่างนี้รอด เรียบร้อย ยิงไม่ทันครับ โอเคเอาเป็นว่าเล่นแค่2รอบก็พอนะตอนนี้เอียนมากนะ โอเคงั้นสำหรับวันนี้ก็ เอาจะเอาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าใครอยากเล่นกับผมก็ ทักมาใน Facebook ได้นะครับ เดี๋ยวผมแอดไปแล้วกันโอเค เจอคลิปหน้าครับที่หนึ่งเฉยเลยอะไรวะ อ๋อได้ฆ่าไป3ตัวตอนเริ่มอะ